ตามหมู่บ้านเนี่ยเขาจะให้คนเนี่ย
ครับ
ไปทำพวกของง่ายๆเทคโนโลยีต่ำๆขาโต๊ะขาเก้าอี้พื้นรองเท้าอะไรพวกเนี้ย
อืมครับ
ซีลเครื่องสุขภัณฑ์เนี่ยเขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็จะใส่กระสอบมาให้โรงงาน
ครับ อ๋อครับ
ของเราก็ทำได้เหมือนเขาเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าสกวเขาได้
ครับ
สกวสำนักงานวิจัยแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เขาผลิตเครื่องอัดยางหรือปั๊มยางเนี่ยมีแม่พิมพ์ตัวเดียวก็สามารถจะใส่ลงไปแล้วจะให้ออกมาตามแม่พิมพ์ได้เลยโดยยางนี่ผสม
อือฮึ ครับ อืม
compound มาเราจะไม่พูด compound เราเอามาก่อนแล้วก็ผสม
อืม
โดยให้นั่นก็มา โดยสามารถจะอัดไปเพราะว่า ท่านจะทำซีล
ครับ
เครื่องสุขภัณฑ์
อือฮึ
นะฮะ ท่านก็เอา แม่พิมพ์เครื่องสุขภัณฑ์มา
ครับ
แล้วก็ไปเอา compound มา
อืม
แล้วก็อัดเป็นรูปแล้วก็ส่ง
อืม
โรงงาน
อืม
ไป packing
ครับดังนั้น
แค่เนี้ยใหม่ๆเนี่ยให้เกษตรกรหรือคนที่เขาไม่มีงานทำเริ่มตรงจุดนี้ก่อนใช้เครื่องง่ายๆนี่แหละ
ครับ อืม อือฮึ
อัดขึ้นมาแล้วต่อไปคนพวกนี้ ก็จะมีความคิดไปเองเพราะคนส่วนมากจะตกงานหรือคนที่ไม่ค่อยมีงานทำ
อื ม ครับ
ผมอยากถามคุณนันคำว่า
ครับ
ผมจบลูกผมจบปริญญา
อา
แล้วบอกให้ไปถากหญ้าไม่ถากไหม
โอ้ถางไม่เป็น
ถากไม่เป็น
<laughs> ครับ
ยิ่งอายเขาด้วยเพราะเรียนสูง
อืมครับใช่ เอ๊ะอย่างอินเดียเนี่ยเขาทำยังไงเขาเริ่มต้นยังไงเขาใช้เวลานานไหม
คือนั่นปริญญาโทก็มานั่งทำเลย
อ๋อครับ
ผมไปถือไปแล้วไปถามมาถามไปปริญญาโทก็มี
เหรอ
ทีนี้ของเราเนี่ยจบปริญญาตรีบอกให้ไปถากหญ้าไม่ถากนู่นไปเล่นอยู่นู่นแต่ถ้าเราให้เขาทำอุตสาหกรรม
อืม ครับ ครับ
อย่างที่ผมคิดเนี่ย
ครับ
เริ่มจาก ให้นับหนึ่งให้เขา
อืม
เขาจะพัฒนาตัวเขาเองเนี่ย อนาคตจะต่อยอดได้ดีมาก
อืม
อย่างนั้นผมคิดว่าต้องสอนให้ครอบครัวเนี่ยทำเป็นได้หมด
อืม
รวมกลุ่มกันแล้วก็ทำเป็นฝึกอบรมผมก็พร้อมที่จะรวมกลุ่มแล้วก็จะพาไปฝึกอบรมค่ารถค่าเรียนอะไรได้หมดนะฮะไม่ต้องออกสตังค์เลยไปตัวเปล่าเสื้อผ้าตอนนั้นพอแล้วก็กลับมาเอาความรู้กลับมาพร้อมให้รัฐบาลสนับสนุนเครื่องอัดยาง
ครับ อืม ครับ
เครื่องอัดยางแล้วก็มา ให้ทุน
ครับ
ก็สามารถจะผลิตไปส่งโรงงานได้แล้วโรงงานก็ควรจะประสาน
อืม ครับ
รอยต่อตรงนี้ให้กับทางเขาอะไรดีก็เข้าโรงงานอะไรไม่ดีไปขายของถมนู่น
ครับ
เพราะของถมซื้อเกรดต่ำๆก็ขายถ้าของถมนู่น
อืม